ข่าวใหญ่ค่ะดีเจมะตูมจัดฉากจับมิจฉาชีพได้เมื่อคืนนี้คืนวันที่ สิบห้า มกราคม หกหก ตอนแรกหลายคนคงงงนะคะจากคลิปคลิปนี้ที่เป็นไวรัลในโลกออนไลน์มากและโดยในเฉพาะ TikTok โอ้โหขึ้นฟีดเยอะเวอร์
ยอมรับมาก่อนว่าพูดจริงหรือเปล่า
ไม่เคยพูด
เธอแล้วเธอมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉัน
เราคุยกันแค่ธุรกิจแล้วก็จบไปแล้วแค่นั้น
ทำไมเธอจะบอกว่าเธอไม่พูดได้ไงในเมื่อกับฉันเธอพูดถึงกองอีกแบบหนึ่งว่าสนิทกันมานานเป็นคนปั้นเด็กคนนี้เป็นคนเปลี่ยนลุคทำคอลลาเจนได้กำไรสิบหกล้านตอนนั้นกูอยู่ฮ่องกงกูมีหลักฐานไว้ทั้งหมดนี่คือการแอบอ้าง
ไม่เคยหรอกไม่โอ้โหตูมเลิกเลิกพูดแบบ
ฟังนะฟัง
นั่นแหละค่ะหลายคนคงเห็นคลิปเมื่อกี้แล้วนะคะแต่หากใครงงนะคะว่ากว่าจะมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้เนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงมาเลยค่ะเดี๋ยวทกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดาจะมาสรุปให้ฟังแบบย่อๆคร่าวๆนะคะหากขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเจนฟังมาจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์แค่รอบเดียวเท่านั้นนะคะและณตอนนี้เนี่ยบ่ายหนึ่งของวันที่สิบหกมกราคม search อินเทอร์เน็ตดูยังไม่มีข่าวไหนแพลตฟอร์มใดเพจไหนลงข่าวนี้เลยฟังมารอบเดียวล้วนๆอ่ะโอเคขอใช้สติแป๊บคลิปเมื่อกี้นี้นะคะหากใครอยากไปดูตัวเต็มไปดูได้ที่ TikTok คนคนนี้เลยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยอ่ะเริ่มเรื่องของเรื่องนะคะผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะที่เจนบังอยู่ชื่อวาวานะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาชื่อดีเจมะตูมไปแอบอ้างในการฉ้อโกงของผู้ชายคนนี้เน็ตไอดอลที่ชื่อก้งซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะวาวาอยู่ๆเอาดีเจมะตูมไปแอบอ้างในการฉ้อโกงคนอื่นได้ยังไงนะคะเมื่อกี้ดีเจมะตูมออกมาพูดแล้วนะคะก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยไปเที่ยวร้านดีเจมะตูมที่ดีเจมะตูมเป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะแล้วก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยขอถ่ายรูปกับดีเจมะตูมแค่รูปเดียวเท่านั้นนะคะคิดว่าน่าจะเอารูปนั้นแหละไปแอบอ้างนะคะแล้วอยู่ๆวันรุ่งขึ้นผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ติดต่อมาว่าอยากจะให้ดีเจมะตูมเป็นพรีเซนเตอร์อยากทำธุรกิจด้วยแล้วดีเจมะตูมกับผู้จัดการก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้นะคะแต่สรุปแล้วพอไปเจอนะก็ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องพรีเซนเตอร์หรืออะไรอะไรกลับพูดเรื่องการลงทุนที่ดงที่ดินนู่นนี่นั่นเอาเงินหนึ่งล้านบาทให้ผู้จัดการดีเจมะตูมเนี่ยไปวางไปจองนู่นนี่นั่นซึ่งเงินหนึ่งล้านบาทที่ผู้จัดการดีเจมะตูมจะเอาไปวางไปจองอะไรใดๆอยู่ๆพอจะไปจองใช่ปะผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องแล้วจะเปลี่ยนที่ให้เอาโอนเงินหนึ่งล้านบาทนั้นคืนกลับไปที่เขา get feel ปะ อ่ะแล้วพอเป็นแบบนี้นะคะดีเจมะตูมก็งงแล้วก็เกิดความสงสัยแล้วก็เริ่มไม่ไว้ใจเลยเอาชื่อและนามสกุลของผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปให้เพื่อนดีเจมะตูมที่เป็นตำรวจในการสืบหาประวัติว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรยังไงเลยได้ข้อมูลออกมาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือเคยมีคดีมีการต้องโทษนู่นนี่นั่นและณปัจจุบันนะคะยังมีกำไลข้อเท้าใส่อยู่เลย กำไลข้อเท้า อี เอ็ม อะอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วพอเสร็จมาที่เรื่องของน้องก้งเน็ตไอดอลคนดังนะคะที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่ดีเจมะตูมน้องก้งติดต่อไปหาพี่ดีเจมะตูมนะคะบอกว่าพี่ดีเจมะตูมรู้จักผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อวาวาไหมเขามาชวนผมลงทุนมาหลอกเงินลงทุนผมไปหลายล้านบาทมากนะอ่ะจำไม่ได้เรื่องตัวเลขนะคะฟังมารอบเดียวเมื่อกี้อ๋อสรุปโกงเงินน้องก้งไปแปดล้าน
ไม่เคยพูด
มึงไม่เคยพูดแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเอาเงิน
ทำ แล้ว แต่เลย
ทำไมถึงเอาเงินน้องไปแปดล้าน
แล้วก็มีการหลอกขายนาฬิกาปลอมนาฬิกาหรูสองยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเออก็น้องก้งถามไปที่ดีเจมะตูมว่าแบบรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเพราะว่าผู้หญิงที่ชื่อวาวาเอารูปเอาชื่อพี่ดีเจมะตูมไปแอบอ้างเขาเลยหลงเชื่อเลยลงทุนไปด้วย น้องก้งเขาก็แบบพี่มะตูมพี่รู้เรื่องปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพอพี่ดีเจมะตูมรู้อย่างนี้นะคะเขาก็คงเครียดแบบหนักใจไม่สบายใจแล้วก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาอ่ะไม่ได้แค่ถูกนำชื่อไปหลอกไปแอบอ้างแต่ตัวเขาก็เป็นผู้เสียหายด้วยทีนี้พี่ดีเจมะตูมเลยได้ทำการจัดฉากนะคะเรียกให้น้องวาวาผู้หญิงคนนี้เนี่ยมากินอาหารมานั่งคุยกันที่ร้านที่พี่ดีเจมะตูมนั้นเป็นเจ้าของร้านพี่ดีเจมะตูมคือแซ่บมากนะคะคือร้านเนี่ยปกติก็เปิดปกติใช่ป่ะแต่วันเนี้ยที่นัดวาวาเข้ามาก็คือทำการปิดร้านเลยแต่จัดฉากแซงว่าร้านอ่ะเปิดแล้วจ้าง extra ที่มาเป็นลูกค้าในร้านเนี่ยก็คือทำเหมือนร้านเปิดปกติเหมือนเป็นฉากในละครอ่ะแต่จริงๆร้านปิด get ปะแล้วคือในเหตุการณ์นี้ก็คือมีน้องโก้งเนี่ยกับตำรวจ standby รอในร้านเลยนะคะแล้วสรุปวาวาก็มาจริงๆพอวาวามาปั๊บตำรวจและน้องโก้งอะไรทุกคนใดๆก็คือเข้ามาจวกเลยนะคะจึงเป็นที่ทุกคนได้เห็นในคลิปที่เป็นไวรัลในโลกออนไลน์ใน TikTok ที่เจนเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิป get feel หรือยังนี่แหละคือเรื่องเล่าเรื่องย่อคร่าวๆเผื่อใครที่แบบเห็นแต่คลิปนั้นที่มันขึ้น feed เป็นไวรัลมากแล้วก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นถึงเป็นคลิปนั้นที่พี่ดีเจมะตูมเถียงกับผู้หญิงคนนั้นเรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละคร่าวๆย่อๆแล้วในส่วนของความคืบหน้าของเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะผู้หญิงที่ชื่อวาวาจะโดนดำเนินคดีอะไรไหมและถ้าหากถูกดำเนินคดีเนี่ยจะสามารถหลุดออกมาแล้วจะไปหลอกลวงฉ้อโกงคนอื่นได้อีกไหมอย่างไรเดี๋ยวเจนจะคอยอัปเดตเรื่องนี้ให้นะคะแล้วก็พี่ดีเจมะตูมจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรแถลงข่าวอะไรอีกไหมเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้นะคะฝากกดหัวใจฝากกด follow ด้วยนะคะแล้วก็ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะลิปกลอสจาก Ted Baker สี Coral